สวัสดีค่ะ พบกับนัทนะคะ ตอนนี้นะคะนัทอยู่ที่โครงการบุราสิริวงแหวนอ่อนนุชค่ะ โครงการนี้นะคะก็เป็นโครงการของแสนสิริค่ะ ก็จะเป็นบ้านนะคะที่มีขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งเนื้อที่นะคะอยู่ที่ 97.8 ตารางวาค่ะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านอยู่ที่ 188 ตารางเมตรนะคะ ในส่วนของตัวบ้านก็จะมีทั้งหมด 4 ห้องนอนนะคะ 3 ห้องน้ำค่ะ ซึ่งชั้นบนนะคะก็จะประกอบด้วย 3 ห้องนอนนะคะ แล้วก็ 2 ห้องน้ำนะคะ ส่วนชั้นล่างนะคะก็จะมีอีก 1 ห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุนะคะ หรือจะทำเป็นห้องอเนกประสงค์ห้องทำงานได้นะคะ แล้วก็เป็นอีก 1 ห้องน้ำค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ก็ตกแต่งพร้อมอยู่นะคะ พร้อมทั้งเฟอร์นิเจอร์แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าในตัวบ้านค่ะ ตัวบ้านนะคะก็สามารถจอดรถได้ถึง 4 คันนะคะ หน้าบ้านหันทางทิศใต้ค่ะ จะเป็นทิศรับลมทิศดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในตัวบ้านกันนะคะ เข้ามาส่วนแรกของตัวบ้านนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณที่จอดรถนะคะ ซึ่งสามารถจอดรถได้ถึง 4 คันค่ะ แล้วก็ตรงจุดนี้นะคะก็จะเป็นประตูรั้วนะคะ อัตโนมัติค่ะ ตัวบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะหันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ ก็จะมีแสงแดดเข้ามานะคะ แล้วก็มีลมนะคะร่มเย็นมากๆเลยค่ะ บริเวณนี้นะคะจะเป็นบริเวณด้านหน้าบ้านค่ะ ซึ่งจะเข้าไปสู่ตรงห้องรับแขกในบ้านนะคะ ส่วนนี้ค่ะจะเป็นสวนขนาดใหญ่เลยค่ะ บ้านเรานะคะอย่างที่บอกนะคะ เนื้อที่ 97.8 ตารางวาค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีบริเวณนะคะสำหรับรีแลกซ์ในครอบครัวนะคะ หรือว่าถ้ามีเด็กเล็กนะคะ เขาก็จะเพลิดเพลินนะคะทำเป็นสนามเด็กเล่นนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีสัตว์เลี้ยงเขาจะวิ่งเล่นกันสนุกสนานมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ต้นสาระขนาดใหญ่นะคะ ร่มรื่นมากๆค่ะ จุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดสำหรับนั่งเล่นนะคะ ชมวิวด้านหน้าบ้านได้เลยค่ะ ส่วนด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ก็จะมีแผ่นทางเดินนะคะ แล้วก็เป็นลงหินไว้นะคะ มีแท้งน้ำนะคะ ปั๊มน้ำไว้เรียบร้อยค่ะ บริเวณแรกนะคะ ก็จะเป็นบริเวณของโซน living room นะคะ โซนนี้นะคะก็เป็นจุดรับแขกนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เราขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์นะเครื่องใช้ไฟฟ้าในตัวบ้านที่เห็นนี้เลยนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นจุดรับประทานอาหารค่ะ ก็จะมีโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ แล้วก็มีเก้าอี้ 6 ที่นั่งค่ะ ตกแต่งไฟไว้เรียบร้อยนะคะ และส่วนถัดมานะคะก็จะเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุชั้นล่างนะคะ หรือว่าสามารถปรับเป็นห้องทำงานห้องอเนกประสงค์ได้ค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะก็จะมีติดผ้าม่านเรียบร้อย มีเตียงนะคะ มีตู้เสื้อผ้านะคะ แอร์ 1 ตัวค่ะ ออกมาบริเวณนี้นะคะ จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะคะ อยู่ด้านหน้าห้องครัวไทยค่ะ นี่ค่ะ ห้องครัวไทยนะคะ จะมีนะคะเคาน์เตอร์ครัว มี hood มี sink เรียบร้อยค่ะ แล้วก็มีแก๊สนะคะ แล้วก็ตรงนี้ออกไปสู่ด้านหลังตัวบ้านค่ะ และบริเวณชั้นล่างนะคะก็จะมีห้องน้ำสำหรับแขกค่ะ แล้วก็เป็นห้องน้ำสำหรับผู้สูงอายุนะคะ เพราะว่ามีตัวฝักบัวอาบน้ำแยกส่วนแห้งส่วนเปียกไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ก่อนจะขึ้นชั้น 2 นะคะ ตรงจุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดของประตูนะคะที่ออกไปตรงที่จอดรถค่ะ จุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดหน้าต่าง แล้วก็รับแสงธรรมชาติเข้ามาสู่ตัวบ้านได้เลย โซนล่างนะคะก็เป็นโซนตรงส่วนกลางค่ะ โซนนี้นะคะก็สามารถทำเป็น Family Room หรือว่าทำเป็นห้องพระได้นะคะ แล้วก็จุดนี้สามารถเปิดไปนะคะ สู่ระเบียงด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ระเบียงค่อนข้างกว้างเลยค่ะ สามารถนั่งเล่นนะคะ รับวิวนะคะ ชมสวนชมธรรมชาติด้านหน้าบ้านของเราได้เลยนะคะ ห้องแรกนะคะจะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ ซึ่งจะอยู่ทางซ้ายของตัวบ้านค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะมีการตกแต่งนะคะด้วยเฟอร์นิเจอร์ไว้เรียบร้อย แล้วโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ห้อง Master Bedroom นะคะก็จะเป็นวิวด้านหน้าบ้านค่ะ ซึ่งสามารถชมสวน ในบริเวณห้องได้เลยนะคะ จุดนี้ค่ะเป็น walk-in closet นะคะทำไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ built-in นะคะตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะในห้องของ Master Bedroom ค่ะ ก็จะมีแยกนะคะ ส่วนแห้งแล้วก็ส่วนเปียกนะคะ ค่ะ แล้วก็ไปสู่ห้องที่ 2 นะคะ ห้องนี้ก็จะอยู่ด้านหลังของห้อง Master Bedroom ค่ะ มีเตียงนะคะ ตู้เสื้อผ้าไว้เรียบร้อยนะคะ อีกห้องหนึ่งนะคะ เป็นห้องนอนเล็กนะคะ ห้องนี้ก็มีตกแต่งไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะมี built-in นะคะ วางเตียงนะคะ3ฟุตครึ่งค่ะ มีตู้เสื้อผ้านะคะผ้าม่าน แอร์ค่ะ แล้วก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in ไว้เรียบร้อยนะคะ แล้วตรงจุดนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดห้องน้ำส่วนกลางค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกในโครงการนะคะ ก็จะมีพื้นที่สีเขียวนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ มีคลับเฮาส์สระว่ายน้ำฟิตเนสนะคะ ระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ จะอยู่ใกล้กับห้างเมกะบางนาค่ะ ใกล้สุวรรณภูมินะคะ ตัวโครงการนะคะก็จะตั้งอยู่นะคะ บนถนนกาญจนาภิเษก39 นะคะ หรือว่ากิ่งแก้ว 25 ค่ะ สามารถเดินทางนะคะเข้าออกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นบางนาตราดนะคะ เส้นทางด่วนบางนานะคะ หรือว่าเส้นวงแหวนตะวันออกมอเตอร์เวย์ได้ค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบบ้านหลังนี้นะคะ สามารถติดต่อนัดมาได้นะคะ ที่เพจ Nutty Property Consultant ค่ะ หรือว่าจะทักแชทโทรสอบถามมาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ